สมบูรณ์เย็นสมบูรณ์ ไปอยู่บ้านครับไปอยู่บ้านกับบัวบานนะ กำลังตามตื้อครับ กำลังตามตื้อนะหำอยู่ว่า เอาสมบูรณ์ไปอยู่กับผมไหมอะ กำลังเออเขาเรียกว่าอะไรฮะ ต่อรองเงินเดือนอยู่ต่อรองเงินเดือนแกอยู่เฮ้ยเสียง เสียง โอ้เสียงมีนักเรียนนะ เฮ้ย โอ้มีเสียงด้วย เดี๋ยวไว้นี่ก่อนนะครับ สมบูรณ์จะรู้สมบูรณ์ เฮ้ย มันเรียนแบบชื่นใจมาแล้วนี่เอาไปทั้งมือเลย กินให้หมดก่อนนะไม่ใช่แล้วลาบแล้วเป็นของเขา พอดีให้น้าแกรอรอ ถึงเที่ยงแล้ว ไม่ใช่ไม่เห็นแกนะครับแกไม่เห็นเรา แกก็เลยหนีไปละ เออกินดีๆเว้ย เอาให้เอา แต่ใหม่แต่เมื่อเร็ว อยากได้บริกิน วันนี้ผมครับแต่งตัวหล่ออะไรครับดู เอาขึ้น สั้นอย่างเลยขานะฮะ เก็บ คุณยาย คุณยายพลอยแก้วแก เอากล้วยมาให้นะครับ ขากลับต้องโทรหาแกแล้วนี่เมื่อวานไป ที่ระยองไปหาแกนะครับคุณยายพลอยแก้ว ยายพลอยแก้วได้ดีมากครับ ตอนแรกแกส่งของมาให้แค่ผมนะ มาเยี่ยมบัวบานทุกวันนี้ ซุ้มช้างเกือบทุกซุ้มนะครับแกจะส่งของไปให้ ช้างบ้านไหนป่วยครับส่งสมุนไพรส่งนู่นส่งนี่ไปให้นะบัวบานป่วยส่งนั่นส่งนี่มาให้ ทีนี้ อะไรนะ ตอนที่ช้างน้ำไม้ป่วยก็ส่งมาให้ ส่งมาเยอะเลย เมื่อวานก็ส่งมาให้ทองเงินส่งปลาแห้งกับอะไรอะไรมาให้ทองเงิน แล้วนี่ก็ให้ผมไปเอาอะไรเนี่ย ต้น กล้วยแอปเปิ้ล ข้างในรถก็เป็น อะไรนะที่กรองน้ำ คุณตาตุ๋ยกับคุณยายพลอยแก้วเอาให้กันเองนะ อืมเอ๊ะ จับกล้วยอะไรมันจับมือคนนะฮะ ย่าเนี่ยเขามาให้นี่ อืมสวย สวย ช้าไปร้องร้องเองก็ได้วะ สมบูรณ์ สมบูรณ์เจสมบูรณ์ ไปอยู่บ้านครับไปอยู่บ้านกับบัวบาน กำลังตามตื้อครับ กำลังตามตื้อนะหำอยู่ว่า เอาสมบูรณ์ไปอยู่กับผมไหมอะ กำลังเออเขาเรียกว่าอะไรฮะ ต่อรองเงินเดือนอยู่ต่อรองเงินเดือนแกอยู่ เอาเร็ว ตอนนี้ก็ประมาณช่วงเที่ยงครับประมาณ สิบสองนาฬิกา ดูไปดูมาก็เหมือนลำพูนนะเดินไปเดินมา เอาเอาเอา เอา ไหนตัวเล็กตัวไหน นั่นน่ะ ไปให้ เออ ชื่ออะไร You know apple, you know? You know? สวย สวยเสียง เสียง โอ้เสียงคืออุบลเลย กินเป็นไหมล่ะแอปเปิ้ล ช้างให้สมุนกินแอปเปิ้ลนะแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล เว้ย เอาย่อขาด้วย ขาด้วย เยอะ เนี่ยมันกินเป็นเดี๋ยวแอปเปิลนะไม่ใช่ เป็นเสียงแล้วนี่ ไปกินแอปเปิลได้เป็นดูสมมติเกมไม่ได้เป็นดูอ่ะ กินไหมนี่ ครับเอาครับหาเรื่องครับ เมื่อกี้นะครับไปให้ พายนิ่งหน่องยกมาก็เสียวๆเหมือนกันนะ เอา ไม่ดื้อหลายเอา กินดีๆหน่อยกินเป็นมาหน่อยนะ นี่เอามากินแอปเปิ้ลอีกเหรอ สั่งยังมากินแอปเปิ้ลเหรอ เอา อืม จุ๊บโอ้โห ดูหัวโนนะครับหัวโนยังไม่หายนะ ทำไมถึงจะหายหัวโนเนี่ย นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าเขาจะกินแอปเปิลไม่เป็นนะ กินของแซ่บไม่เป็นหรอกโอ้ย เมื่อไหร่พ่อจะมานี่ พ่อมารอนะ อืม อืม กินหัวเลยเนี่ย กินบัวบานนะไป ไปบอกพอเด้อ บอกพี่หำเด้อว่าไป พี่หำ คอยกับบ้านซะมาสิ โอ้ย เก็บที่หางเต็มเลย อืม มีงานนักเลงนะเห็นตัวนี้ โอ้ กินหัวกันได้เสมอเลย มีแต่พวกขี้ดื้อนะครับอยู่นี่ ไหน ตอนนี้ไปกัดเฉยเลย ไอ้เจ้าโอ้โหนักเลงแท้ นักเลงแท้นักเลงแท้ จะเรียนแบบเจ๊ชื่นเหรอ ฮะ อืม ล้างมือไปกัด อืม เอากิน นักเลง ที่หลักอย่านักเลงหลายสั่ง